พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเฮียนบ่มีสีหน้ากาบินมามันสิลวง เฮียนบ่มีพ่อโจรโจรสิเข้าลักของ เพิ่นว่าศาสนาสวยงัวควายบ่ได้ปล่อยพี่น้องเอ๋ยเด็กน้อยเป็นผู้เลี้ยงขโมยนั่นจอบลักเอา ครับผมสุขสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับเนาะเอายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณนะครับเลขเด็ดอาจารย์ดัง นะครับมาให้พี่น้องเอาไปคิดพิจารณากันนะครับมักจังจัดพี่น้องนะครับ ขัดแค่เลื่อนผ่านเออนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เอามาดูชมของนะครับอาจารย์สายป่าของเรา ก็รู้สึกว่าดูดีอยู่นะครับหลายงวดอยู่พี่น้องหลุดไปสองงวดแล้วงวดที่สามนี่ ก็ถือว่าหลุดนะแต่ก็มานี่บนนะครับบนนะครับกันที่ล่าง ปูเน้นบนทุกงวดเด้อพี่น้องบนทุกงวดเลย แล้วก็เข้าทุกงวดตัววิ่งรูดนะครับเพิ่งหลุดของงวดเมื่อกี้นี้นะครับที่ผ่านมานี่ นะครับบนออกศูนย์สองนะครับปู่ให้ห้ากับหกนั้นหลุดไป นะครับแต่งวดนี้บนนะครับให้เก้ากับศูนย์มาทั้งเก้าทั้งศูนย์ แต่ประกบคู่ไม่เข้าพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันนะครับชุดกันแหละผมให้ไปตัวสุดท้ายเนี่ย ผมกะว่าจะเขียนเก้าศูนย์นะแต่ผมไม่ชอบหกกับห้ามากไงพี่น้องนี่ เสียดายเลยนะครับในในสูตรของปู่มีนะครับปู่ลงให้ทั้งหมดสิบสองคู่คัดแล้วมันเหลือแค่นี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาเสนอพี่น้องนะครับวันนี้เราก็มาดูแนวทางของปู่ละกันนะครับ เอานะครับแนวทางนะครับของอาจารย์สายป่าก็นะครับไม่มีอะไรมากพี่น้อง นะครับงวดนี้ก็ยังเด่นไปที่ห้ากับหกเด้อ เอาบนกันล่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะพี่น้องดูก่อน อ่าจริงๆนะก็เด่นที่บนกันที่ล่างเพราะว่าผมนึกว่าผมตัดตัวนั้นออกไปแล้วนะครับ งวดนี้ปู่เด่นให้ที่นะครับห้า นะครับและหก นี่นะครับพี่น้องผมรู้จะว่าไหม โอ้ยลิ้นพันนะพี่น้อง รู้สึกว่ายาพวกนี้มันจะแรงมากนี่ผมทานเข้าไปเมื่อกี้นี่ นะตอนเช้าๆผมตื่นมานะครับผมจะทานน้ำอุ่น แล้วก็ตบด้วยยาแก้แพ้เนาะพี่น้องเนาะ เอออาการผมเลยเป็นแบบรัวๆอย่างนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวมาดูชุดนะครับประกบคู่สี่คู่นะครับ เอาขีดเส้นให้ดูก่อนเดี๋ยวจะดูเลอะเทอะเละเทะไปพี่น้องนะครับ ในชุดประกบคู่นะครับก็จะมี นะครับห้าศูนย์นะครับ หกศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับหกหนึ่ง นะครับก็จะมีชุดนี้นะพี่น้องเดี๋ยวครับส่วนชุดกัน นะครับชุดกันก็จะประกอบไปด้วยนะครับ คือชุดที่คัดออกอย่างพี่น้อง ตัวที่คัดออกเด้อนี่นะครับนี่ชุดนี้แหละ ตัวที่ปู่ตัดคือเจ็ดแปดเก้านะครับตัวที่ตัดดิเจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้าผมก็มาจับใส่ห้ากับหกนะครับ ก็จะมีนะครับเก้าห้า นะครับเก้าหก นะพี่น้อง แล้วก็แปดหกนี่นะครับ ปู่ตัดไปตัดทิ้งเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ทิ้งทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นเลย <laughs> เอานะครับวันนี้ปู่เน้นในที่หกเด้อนะครับปู่เน้นในที่หกนะ นะครับก็จะมีหกศูนย์นะครับหกหนึ่งกลับตัวด้วยนะครับ แล้วก็หกเก้า หกแปดนะครับ ถ้าห้ามานะครับพี่น้องก็เรียงไว้ที่ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าเป็นตัวรอง นะครับให้เยอะตัวมันจะมากไปพี่น้องนะครับ ก็จะให้ตามนี้เลยนะครับ ของอาจารย์สายป่าเน้นไปที่บนเด้อพี่น้องเน้นไปที่บนส่วนมากจะมาบนนั่นแหละร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ เออปู่ก็เน้นไปที่บนนั่นแหละพี่น้องนะครับ ส่วนชุดล่างของเราค่อยดูกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำให้ นะครับหลังจากนะครับคลิปนี้ก็จะไปคำนวณนะครับในรอบบ่าย นะครับเดินทางไปถึงก็จะคำนวณเสร็จก็จะลงให้เด้อพี่น้องเด้อ ในชุดสรุปของเรานะครับจังไดกะนะครับขอให้มาแล้วกันขอให้เฮงให้ปัง ในชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้พี่น้องดูดูรวมๆก่อนนะ เพื่อไว้เป็นแนวทางกันนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกมีหมดนะของเราเด้อ ชนไปที่หนึ่งเด้อ หนึ่ง หกนะครับแล้วก็สูตรนี้นะครับมีแปด นะครับแปดมาก็จะเป็นแปด หกนี่พี่น้องเอาโอเคเลยโอเค นะครับแล้วของเลขมีที่มาก็คือให้ดูรวมๆนะพี่น้องนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้ามีหนึ่ง หกนะครับหนึ่ง หกนะครับแล้วก็หก แปดนะครับของเลขมีที่มา ส่วนของปูนะครับหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าไม่มี ไม่มีตัวชนเลยนะ ไม่มีเลยนะครับเอาตามนั้นพี่น้องนะครับที่ชนนะครับก็จะมี หกนะครับมีหกถ้าห้าก็ห้า หนึ่งนะครับห้า หนึ่ง หก หนึ่งนะพี่น้อง ตามนั้นนะครับเอาจังไดก็ขอให้มาขอให้เขาขอให้แห้งขอให้ปังแล้วกัน สุดหวยน้าอ้วนขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆขอบคุณหลายๆในกำลังใจและคอมเมนต์อยากสร้างสรรค์ขอบคุณหลายๆครับผม